ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ 1201 ตระกูลหลี่ขอบคุณเจียนอีหลิง ด็อกเตอร์เจียนขอบคุณมากผมไม่รู้จะแสดงความขอบคุณยังไงดี ลูกชายคนโตของตระกูลหลี่กล่าวขอบคุณเจียนอีหลิงในนามของตระกูล ตอนนี้สายตาของพวกเขาที่มีต่อเจียนอีหลิงนั้นได้เปลี่ยนไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง มันเป็นหน้าที่เจียนอีหลิงตอบกลับ ไม่ว่ามันจะเป็นหน้าที่ของคุณหรือไม่คุณก็ได้ช่วยชีวิตพ่อของผมไว้ดังนั้นคุณก็คือผู้มีพระคุณของตระกูลเรา ลูกชายคนโตของนายท่านหลี่โค้งคำนับเจียนอีหลิง ความรู้สึกขอบคุณที่พวกเขามีไม่สามารถอธิบายเป็นคำง่ายๆสั้นๆได้สรุปแล้วตระกูลหลี่ของพวกเขาเป็นหนี้บุญคุณเจียนอีหลิง ไม่ต้องเกรงใจ คุณต้องการอะไร จากนั้นคนตระกูลหลี่ก็เอาธงที่พวกเขาสั่งทำสำหรับเจียนอีหลิงออกมา บนนั้นเขียนว่ามือเวทมนต์ทำให้คนตายฟื้นคืนชีพหมอเทวดากลับมาเกิดและเกิดมาเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามลำดับ มิสเตอร์หลี่ยังทิ้งรายละเอียดการติดต่อของตัวเองไว้ให้เจียนอีหลิงและบอกกับเจียนอีหลังว่าเธอสามารถติดต่อเขาได้ตลอดเวลาหากมีปัญหาใดๆ ตอนนี้ในห้องทำงานเต็มไปด้วยผู้คนทุกคนที่เห็นฉากนี้ต่างก็ปรบมือแสดงความยินดีกับเจียนอีหลัง ทุกคนรู้ดีว่าสถานการณ์วันนั้นอันตรายแค่ไหน พูดได้เลยว่าชีวิตของนายท่านหลี่ถูกดึงกลับจากประตูแห่งความตายโดยเจียนอีหลิง นั่นไม่ใช่ความรับผิดชอบเจียนอีหลิงแม้ว่าเจียนอีหลิงจะยืนดูเฉยๆก็ไม่มีใครพูดอะไรได้ชีวิตคนเรายิ่งใหญ่เจียนอีหลิงมีบุญคุณที่ช่วยชีวิตคนตระกูลหลี่ไว้ เฟยชิงเดินผ่านประตูห้องทำงานของเจียนอีหลิงและได้ยินเสียงอึกทึกครึกโครมดังมาจากที่ไกลๆ เฟยชิงยืนอยู่หน้าประตูสักพัก เสียงหัวเราะที่ดังออกมาจากภายในฟังแล้วแสบแก้วหูเป็นพิเศษ เธอเร่งฝีเท้าและเดินกลับไปที่ห้องทำงานของตัวเองอย่างรวดเร็ว ไปปิงปิงมาหาเฟยชิงที่ห้องทำงานของเธอด็อกเตอร์เฟียฉันเห็นคนตระกูลหลี่พวกเขามาเพื่อมอบธงให้เจียนอีหลิงและยังเขียนเกี่ยวกับการรักษาที่ยอดเยี่ยมของเธออีกด้วย ฉันเห็นแล้ว ยังต้องให้เธอมาบอกอีกเหรอ ไปปิงปิงถามเฟียชิงว่าด็อกเตอร์เฟีย ตอนนี้เพื่อนร่วมงานในโรงพยาบาลกรรมบอกว่าเจียนอีหลิงเป็นศัลยแพทย์ที่เหมาะสมกับการเป็นที่หนึ่งขององค์ลั่วไห่เซิน ฉันรู้เธอไม่จำเป็นต้องเน้นเรื่องนี้กับฉันอีกก็ได้ ไม่เพียงแต่ในโรงพยาบาลของพวกเขาเท่านั้นแต่บนอินเทอร์เน็ตก็มีข้อสังเกตที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างล้นหลาม ว่ากันว่าตระกูลหลี่ได้ริเริ่มช่วยเหลือโปรโมทเจียนอีหลิง ไม่ว่าจะเป็นคนตระกูลหลี่ที่เป็นคนลงมือทำเองหรือเจียนอีหลิงจงใจ ตอนนี้การประเมินเจียนอีหลิงก็เหนือกว่าเฟยชิงโดยสิ้นเชิง ไปปิงปิงปลอบใจเฟยชิง ด็อกเตอร์เฟียเธออย่าเสียใจไปเลยเรื่องของนายท่านลีต้าเป็นอุบัติเหตุและเจียนอีหลิงก็เป็นเหมือนแมวตาบอดที่จับหนูตาย2 ใน 3ของการผ่าตัดทั้งหมดมีส่วนเกี่ยวข้องกับเธอ แต่ในที่สุดเจียนอีหลิงกลับมารับผลประโยชน์ไปแทน ฉันไม่เป็นไร เฟยชิงไม่ต้องการแสดงด้านที่ผิดหวังของตัวเองให้คนอื่นเห็น ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว ไปปิงปิงเสนอความคิดให้เฟยชิง ฉันได้ยินมาว่าเพื่อนร่วมงานของเธอคิดที่จะเรียกเจียนอีหลิงไปเข้าร่วมการสร้างทีมในสัปดาห์หน้า และสถานที่สร้างทีมอยู่ในทะเลสาบซีซานและฉันเคยได้ยินมาว่าเจียนอีหลิงว่ายน้ำไม่เป็น คำใบ้ของไปปิงปิงนั้นชัดเจนมาก เธอกำลังคิดอะไรอยู่ ฉันไม่มีเจตนาอื่น ไปปิงปิงรีบอธิบาย อย่าคิดว่าจะใช้ฉันเป็นเครื่องมือฉันรู้ว่าวันนั้นเธอถูกเจียนอีหลิงทำให้อับอายขายหน้า เฟยชิงเปิดโปงความคิดของไปปิงปิง ไปปิงปิงทำหน้ากระอักกระอ่วน ฉันไม่มีความคิดอื่นจริงๆวันนั้นเจียนอีหลิงก็พูดกับฉันแค่ประโยคเดียวฉันไม่ได้ใส่ใจขนาดนั้น ฉันกลัวด็อกเตอร์เฟียอารมณ์ไม่ดีจึงอยากมาปลอบใจเธอเท่านั้น ตอนที่ 1202 เฟยชิงถูกลดตำแหน่ง 1. ไม่จำเป็นต้องปลอบโยนฉัน ถ้าอย่างนั้นฉันกลับไปทำงานก่อนนะ ไปปิงปิงรีบจากไปอย่างรวดเร็ว หลังจากไปปิงปิงจากไปใบหน้าของเฟียชิงก็มืดมนลง ต่อหน้าคนอื่นเธอยังสามารถแสร้งทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับตัวเองเธอไม่สามารถโน้มน้าวตัวเองไม่ให้คิดถึงเรื่องนี้ได้ การประชุมประจำเดือนของโรงพยาบาล แพทย์ทุกคนไปที่ห้องประชุมใหญ่ของโรงพยาบาลเพื่อเข้าร่วมประชุม ประธานในที่ประชุมคือผู้อำนวยการสาขามิสเตอร์หลี่จัวเจียในช่วงครึ่งแรกของการประชุมแต่ละแผนกรายงานการทำงานและสรุปผลครึ่งหลังเป็นการอภิปรายงานวิจัยและพัฒนาในบางหัวข้อ โรงพยาบาลลั่วไห่เซินมีผู้ป่วยไม่มากนักเมื่อเทียบกับโรงพยาบาลทั่วไปความเข้มข้นของงานจึงไม่มากนักทำให้พนักงานมีเวลาและพื้นที่เพียงพอสำหรับการวิจัยและพัฒนาความก้าวหน้า เมื่อการประชุมใกล้จะสิ้นสุดลงเพื่อนร่วมงานก็ถามผู้อำนวยการสาขาว่าผู้อำนวยการสาขาเจียนอีหลิงน่าจะอยู่ที่สำนักงานใหญ่ ตอนนี้เธอถูกจัดให้อยู่ในสาขาอย่างเป็นทางการแล้วเหรอ หากถูกจัดให้อยู่ในสาขาอย่างเป็นทางการในระดับหนึ่งนั้นถือว่าเป็นการถูกลดตำแหน่งหลี่จัวเจียหยุดไปครู่หนึ่งและมองไปยังเจียนอีหลิงที่นั่งในส่วนท้ายสุดของห้องประชุมและ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ตอบว่าแล้วแต่ความตั้งใจของเธอ หลังจากฟังคำพูดของหลี่จัวเจียแล้วทุกคนก็เข้าใจว่าสถานะของเจียนอีหลิงในโรงพยาบาลไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปแต่อย่างใด แต่เรื่องนี้ยังพอเข้าใจได้หลังจากเรื่องของท่านผู้อาวุโสตระกูลหลี่ทุกคนก็เข้าใจถึงความสามารถของเจียนอีหลิงและรู้ว่าทำไมเธอถึงเป็นหมอของโรงพยาบาลหลักได้ ในขณะที่เฟียชิงเป็นแค่หมอในโรงพยาบาลสาขาเท่านั้น แม้ว่าทั้งสองเป็นศัลยแพทย์ชั้นนามแต่ก็ยังมีช่องว่าง มีคนมองมาทางเฟียชิงโดยไม่รู้ตัว เมื่อรู้สึกถึงสายตาของคนรอบข้างใบหน้าของเฟยชิงก็แข็งทื่อเธอไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้ามองคนอื่น สุดท้ายหลี่จัวเจียประกาศสิ่งหนึ่ง สุดท้ายผมจะประกาศสิ่งหนึ่ง น้ำเสียงของหลี่จัวเจียดูเคร่งขรึมฟังดูก็รู้ว่าเรื่องที่จะประกาศในตอนท้ายนั้นไม่ใช่เรื่องเล็กทุกคนมองเขาด้วยความคาดหวัง โรงพยาบาลได้ตัดสินใจเพิกถอนตำแหน่งหัวหน้าแผนกศัลยกรรมของเฟียชิงและลด ตำแหน่งให้เป็นศัลยแพทย์ทั่วไปหลี่จัวเจียประกาศ ทันทีที่ข้อความนี้ออกมาห้องประชุมทั้งห้องก็เงียบกริบ สายตาของทุกคนค่อยๆหันไปหาเฟยชิง เฟียชิงยืนนิ่งอยู่กับที่ เธอรู้สึกหูอื้อเพื่อนร่วมงานก็มองเธอราวกับว่าพวกเขากำลังเยาะเย้ยและสงสาร เพื่อนร่วมงานถามผู้อำนวยการว่า แล้วใครจะเป็นหัวหน้าแผนกศัลยกรรมของเราในอนาคต ทุกคนเดาว่าเฟยชิงน่าจะถอนตัวและเจียนอีหลิงจะได้รับอนุญาตให้นั่งในตำแหน่งนี้ ตอนนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันรอเดือนหน้าผมจะทำการประเมินก่อนตัดสินใจว่าใครจะดำรงตำแหน่งนี้หลี่จัวเจียตอบว่าการประเมินแพทย์ยังสามารถเข้าร่วมได้ต่อไปถ้าหมอเฟยทำได้ก็ถือว่าโดดเด่นในการประเมินและพิสูจน์ให้เห็นว่าของตัวเองยังสามารถดำรงตำแหน่งหัวหน้าแผนกได้ ดังนั้นตำแหน่งหัวหน้าแผนกศัลยกรรมของโรงพยาบาลก็จะยังคงเป็นหมอเฟยอยู่ แม้ว่าจะยังไม่ได้รับการยืนยันแต่ทุกคนก็ยังรู้สึกว่าความน่าจะเป็นของเจียนอีหลิงนั้นค่อนข้างสูง หลังจากการประชุมจบลงเพื่อนร่วมงานได้หารือเกี่ยวกับการประเมินเดือนหน้าในกลุ่มวิแชทที่ผู้อำนวยการสาขาพูดถึง ทุกคนต้องสู้ในการประเมินเดือนหน้าเจียนอีหลิงแข็งแกร่งมากแต่ทุกคนยังมีโอกาสทำงานหนักคิดเสียว่ามันเป็นการฝึกฝนที่ดี ใช่มันเป็นโอกาสสำหรับการฝึกฝนแต่ฉันคิดว่ามันไม่น่าเป็นไปได้ที่จะเอาชนะเจียนอีหลิงเธอแข็งแกร่งเกินไป ตอนที่ 1203 เฟยชิงถูกลดตำแหน่ง 2. ฉันเดาว่าการประเมินนี้เรียกว่าเป็นเพียงการสร้างแรงผลักดันให้กับเจียนอีหลิงและเพื่อโน้มน้าวใจทุกคน ฉันจะทำอะไรได้อีก ฉันไม่มั่นใจเจียนอีหลิงอายุน้อยกว่าฉันแต่ความแข็งแกร่งของเธอนั้นเหนือกว่าฉันมากการที่เธอได้เป็นหัวหน้าแผนกศัลยกรรมคงไม่มีใครไม่พอใจ ฉันรู้สึกว่าดร.เฟียค่อนข้างสงสารถึงแม้ว่าเธอจะไม่เก่งเหมือนคนอื่นแต่เธอก็ยังเป็นผู้นำด้านศัลยกรรมอยู่เพียงแค่ด้อยกว่าเจียนอีหลิงเท่านั้น นี่เป็นสิ่งที่ช่วยไม่ได้เสือสองตัวไม่อาจอยู่ในถ้ำเดียวกันได้ฉันรู้สึกว่าหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดร.เฟยอาจจะไม่สามารถอยู่ในโรงพยาบาลได้อีต่อไป แต่ยังไงก็ตามลั่วไห่เซินก็เป็นโรงพยาบาลที่จ่ายค่าตอบแทนดีที่สุดในประเทศไม่มีโรงพยาบาลไหนให้เงินเดือนสูงแบบนี้ได้และในฐานะที่เป็นพนักงานของลั่วไห่เซิน ก็ยิ่งดีเป็นสองเท่าเพราะจะทำให้เธอมีหน้าตาอีกด้วย ไม่ตอนนี้โรงพยาบาลหลักของเราเป็นผู้มีอำนาจในวงการแพทย์การได้เข้าทำงานที่สาขาก็ถือเป็นเกียรติเช่นเดียวกันดังนั้นฉันรู้สึกว่าเฟยชิงไม่จำเป็นต้องจากไป แม้ว่าเธอจะไม่ใช่หัวหน้าแผนกสัญกรรมแล้วแต่ตำแหน่งและสวัสดิการที่ได้รับก็ไม่มีที่ไหนเทียบได้ ใช่อีกทั้งยังมีโอกาสที่จะได้สัมผัสกับบุคคลสำคัญของสำนักงานใหญ่อีกด้วย พนักงานส่วนใหญ่ในลั่วไห่เซินสาขาเป่ยจิงมีความภูมิใจที่ตัวเองสามารถเป็นหนึ่งในนั้นได้ไม่เพียงแต่มีโอกาสได้ติดต่อกับสถานพยาบาลชั้นนำเท่านั้นแต่ยังรับรู้ถึงความสามารถของตัวเองอีกด้วย เมื่อเดินออกไปข้างนอกและมีคนได้ยินว่าเธอเป็นคนของโรงพยาบาลลั่วไห่เซินแววตาพวกเขาก็จะเปลี่ยนเป็นเคารพขึ้นมาทันที ดังนั้นทุกคนจึงจริงจังกับการประเมินในเดือนถัดๆไปไม่ว่าจะได้เลื่อนตำแหน่งหรือไม่ก็ตามก็ถือเป็นโอกาสที่ดีในการฝึกฝนและยังสามารถบอกได้ว่าตัวเองนั้นมีข้อกระพร่องตรงไหน และควรพัฒนาไปในทิศทางใด เมื่อกลับมาจากห้องประชุมเฟยชิงก็ฟุบหน้าลงกับโต๊ะและร้องไห้ เธออายุ30แต่ตอนนี้เธอกำลังร้องไห้เหมือนเด็กอายุ13เธอไม่เคยรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจขนาดนี้มาก่อน ตอนนี้เธอกลายเป็นตัวตลกในโรงพยาบาล เธอเองก็ไม่อยากเป็นแบบนี้เธอคิดว่าตัวเองถ้าได้สามารถรักษาผู้ป่วยให้หายขาดได้หลังจากทำการผ่าตัด ถึงแม้จะมีความเสี่ยงแต่เธอคิดว่ามันอยู่ในขอบเขตที่เธอสามารถควบคุมได้ใครจะรู้ว่าจะเป็นแบบนั้น เธอจ๋าได้ว่าตอนที่เธอผ่านการสัมภาษณ์ของโรงพยาบาลรั่วไห่เซินสาขาเป่ยจิง เธอทำให้ทั้งครอบครัวมีความสุขและภูมิใจในตัวเธอมากกว่าตอนที่เธอสอบเข้ามหาวิทยาลัยแพทย์ชั้นนำของประเทศเสียอีก พ่อของเธอยังจัดโต๊ะสำหรับจัดเลี้ยงพิเศษ2โต๊ะ และเชิญญาติมาทานอาหารเย็นร่วมกันไม่นานเธอก็โดดเด่นในหมู่ศัลยแพทย์และกลายเป็นหัวหน้าแผนกศัลยกรรมของโรงพยาบาลลั่วไห่เซินสาขาเป่ยจิงที่เพิ่งก่อตั้ง นี่คือค่ายืนยันและเป็นเกียรติสำหรับเธอ พ่อแม่ของเธอดีใจมากกับสิ่งที่ทุกคนพูดถึง เมื่อทราบข่าวญาติและเพื่อนๆก็พากันมาแสดงความยินดี ตอนนี้เธอถูกลดตำแหน่งแล้วเธอจะอธิบายเรื่องนี้กับญาติและเพื่อนๆของเธอยังไง เฟยชิงไม่รู้ว่าควรทำอย่างดีอารมณ์ด้านลบทั้งหมดกลายเป็นน้ำตาเธออดที่จะร้องไห้ออกมาไม่ได้ เฟียชิงรู้ดีว่าแม้เธอจะถูกกลตำแหน่งหรือเธอรู้สึกผิดเธอก็ไม่สามารถออกไปจากลั่วไห่เซิน หลังจากออกจากบัวไห่เซินเธอไม่มีที่ไหนที่ดีไปกว่านี้อีกแล้วโรงพยาบาลในประเทศและต่างประเทศไม่มีที่ไหนจะมีระดับและการรักษาที่เทียบได้กับลั่วไห่ หลังจากร้องไห้อยู่พักหนึ่งเฟยชิงก็นึกขึ้นได้ว่าไปปิงปิงพูดกับเธอว่ากำลังจะมีการสร้างทีมในสัปดาห์หน้า ตราบใดที่เจียนอีหลิงไม่อยู่ก็จะไม่มีใครสามารถคุกคามตำแหน่งหัวหน้าแผนกศัลยกรรมของเธอได้ เฟียชิงรู้ว่าในลั่วไห่เซินสาขาเป่ยจิงมีเพียงเจียนอีหลิงคนเดียวที่มีความสามารถในผ่าตัดมากกว่าเธอ ตอนที่ 1204 จงใจทำให้เข้าใจผิด หากไม่มีเจียนอีหลิงถึงเธอจะล้มเหลวในการผ่าตัดครั้งนี้คนอื่นก็จะล้มเหลวเช่นเดียวกันดังนั้นจึงไม่มีใครสามารถคุกคามตำแหน่งและอำนาจของเธอได้ เฟียชิงนึกถึงไปปิงปิง หลังจากครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งเฟยชิงก็เช็ดคราบน้ำตาออกจากใบหน้าและล้างหน้า จากนั้นเฟยชิงก็ส่งข้อความถึงไปปิงปิงและชวนเธอไปช้อปปิ้งหลังเลิกงาน ด็อกเตอร์เฟียมันไม่ยุติธรรมกับเธอเลยไปปิงปิงต่อสู้เพื่อเฟยชิง ฉันไม่เป็นไรฉันฝีมือไม่ดีเท่าคนอื่นผู้อำนวยการหลี่เพียงแค่ลดตำแหน่งฉันแต่ไม่ได้ไล่ฉันออกก็ถือว่าเขาผ่อนปรนต่อฉันแล้วเฟยชิงกล่าวอย่างตรงไปตรงมา เธอมีทัศนคติที่ดีจริงๆไปปิงปิงกล่าวว่าถ้าเป็นฉันฉันคงทำไม่ได้ เฟียชิงยิ้มขอบคุณเธอมากที่เป็นห่วงฉันมีเพียงเวลานี้เท่านั้นที่ฉันจะมองเห็นความรู้สึกที่แท้จริงในความทุกข์ยากได้อย่างชัดเจนว่าในโรงพยาบาลนี้ใครเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับฉัน ไปปิงปิงมีความสุขมากที่ได้ยินคำพูดนี้ เธอเป็นแค่พยาบาลฝึกหัดเท่านั้นแต่เธอสามารถเป็นเพื่อนที่ดีกับหมอระดับเฟียชิงได้เธอดีใจมาก ตั้งแต่เข้ามาในโรงพยาบาลเธอรู้ดีว่าการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเฟยชิงจะเป็นประโยชน์ต่ออนาคตของเธอ ดังนั้นเมื่อใครมีปัญหากับเฟยชิงเธอจึงเป็นคนแรกลุกขึ้นปกป้อง เพื่อให้เฟยชิงเห็นความดีของเธอ ไปซื้อกระเป๋ากับฉันเถอะฉันอารมณ์ไม่ดีดังนั้นไปซื้อกระเป๋าให้สบายใจดีกว่า เฟยชิงลากไปปิงปิงเข้าไปในร้านหรูและเลือกกระเป๋าราคา100,000 หยวน ขณะที่กำลังจะจ่ายเงินเฟียชิงหยิบกระเป๋าตังออกมาจากกระเป๋าและบังเอิญหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมาและทำมันตกลงบนพื้น ไปปิงปิงช่วยเฟยชิงเก็บมันขึ้นมาเมื่อถือมันไว้ในมือเธอก็เห็นชื่อของตัวเองทันที ไปปิงปิงตกใจเล็กน้อยเฟียชิงรีบคว้ากระดาษจากมือของไปปิงปิง หลังจากจ่ายเงินเสร็จไปปิงปิงก็ถามเฟยชิงเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นบนกระดาษแผ่นนั้น เฟียชิงอยากจะพูดแต่ก็หยุดไว้เธออย่าถามเลย ดร.เฟียเธอบอกว่าฉันเป็นเพื่อนที่ดีของเธอไม่ใช่เหรอฉันเห็นคะแนนการประเมินเขียนอยู่บนกระดาษแผ่นนั้นมันคืออะไรโปรดบอกฉันให้ชัดเจนไม่อย่างนั้นคืนนี้ฉันคงนอนไม่หลับ เฟยชิงรู้สึกลำบากใจมากหลังจากคิดอยู่พักหนึ่งเธอก็พูดขึ้นมาว่าเอาเถอะฉันจะบอกเธอแต่เธอต้องรับปากว่าจะไม่บอกคนอื่นว่าฉันเป็นคนบอกเธอ ฉันรับปากเธอสบายใจได้ฉันจะไม่บอกใครว่าเธอเป็นคนบอกฉันนี่คือแบบประเมินสำหรับนักศึกษาฝึกงานซึ่งแพทย์ระดับผู้อำนวยการของทุกคนจะต้องกรอก นอกเหนือจากความเห็นของผู้อำนวยการพยาบาลแล้วความคิดเห็นของแพทย์ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน ก่อนหน้านี้ฉันเป็นผู้อำนวยการแผนกศัลยกรรมดังนั้นฉันจึงมีแบบฟอร์มนี้เหมือนกันแล้วผลการประเมินของฉันเป็นยังไงบ้างไปปิงปิงถามอย่างรวดเร็ว แน่นอนว่าเธอหวังว่าตัวเองจะสามารถผ่านการฝึกงานและกลายเป็นพนักงานประจำของลั่วไห่เซินสาขาเป่ยจิงได้ เธอผ่านแต่ สีหน้าของเฟียชิงสับสนมากท่าทางเหมือนไม่อยากบอกไปปิงปิง แต่อะไรไปปิงปิงยิ่งร้อนใจเข้าไปอีกนี่มันเรื่องอะไรกันเธอต้องการที่จะรู้ผล แต่มีคนให้คะแนนเธอไม่ดี ดังนั้นตอนนี้เธอจึงกลายเป็นนักศึกษาฝึกงานที่ทำคะแนนได้แย่ที่สุด ใครใครให้คะแนนที่ไม่ดีกับฉันไปปิงปิงโกรธเคืองขึ้นมาทันที เธออย่าถามอีกเลย เมื่อเห็นปฏิกิริยาของเฟยชิงไปปิงปิงก็มีคำตอบในใจ ตอนที่ 1205 การแข่งขันเพื่อไปเข้าร่วมกิจกรรมกับน้องสาว 1. นั่นเจียนอีหลิงใช่ไหมไปผิงผิงยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกว่าเป็นไปได้ต้องเป็นเธอที่ประเมินฉันต่ำแน่ๆใช่ต้องเป็นเธอแน่ๆไปผิงผิงโกรธจัด ทำไมเจียนอีหลิงถึงประเมินเธอต่ำ เคยร่วมงานกับเธอไหม เคยทดสอบความสามารถในการทำงานของเธองั้นเหรอ เห็นได้ชัดว่าเป็นการแก้แค้นส่วนตัว เอาล่ะเธออย่าโกรธไปเลยเรื่องนี้ถ้าเป็นไม่รู้เรื่องก็แล้วกันเฟยชิงไม่ได้ปฏิเสธการคาดเดาของผิงผิง นี่แปลว่าเธอเดาถูกใช่ไหมเป็นเจียนอีหลิงจริงๆเหรอ ไปผิงผิงโกรธเคือง เจียนอีหลิงจะมากเกินไปแล้วนะ นี่มันมากกว่าความโกรธไปผิงผิงรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะพังทลาย เจียนอีหลิงนี่มันคือการทลายชีวิตและอนาคตของเธอ ถ้าอยากหาเรื่องฉันคิดว่าอย่าโกรธเลยมันไม่ช่วยอะไรเพราะเธอมาจากโรงพยาบาลทั่วไป หาเรื่อง ไปผิงผิงจะคิดแบบนั้นได้ยังไง เธอรู้สึกเหมือนท้องฟ้ากำลังจะถล่ม ฉันไม่ได้หาอะไรผิดพลาดทำไมฉันถึงไม่ผ่านการประเมินเธอท่าเกินไปฉันพยายามหนักมากเพื่อที่จะเป็นนักศึกษาฝึกงานของลั่วไห่เซินที่ฉันพยายามอย่างหนักนั้นก็สูญเปล่า แล้วฉันจะไม่โกรธได้ยังไง แต่เธอก็เหมือนกับฉันมันไม่มีประโยชน์ที่จะโกรธนอกเสียจากว่า อะไร ไม่มีอะไรฉันแค่คิดเล่นๆน่าเฟยชิงพูดต่อว่าเจียนอีหลิงจะหายไปจากโลกนี้ได้ยังไง เจียนอีหลิงหายไปจากโลกนี้ ไปผิงผิงอึ้งไปครู่หนึ่ง เมล็ดพันธุ์แห่งบาปถูกฝังอยู่ในใจเธอ วันหยุดสุดสัปดาห์พนักงานที่สาขาเมืองเป่ยจิงของลั่วไห่เซินจะไปตั้งแคมป์ที่ทะเลสาบซีอนุญาตให้นำสมาชิกครอบครัวมาด้วยได้ ใครมีของก็เอาของมาแต่ก็มีคนที่ไม่ได้เอาของมาแต่เอาพี่น้องมาด้วย เจียนหยุนโม่หลังจากโพสต์ข้อความว่าการตั้งแคมป์วันหยุดสุดสัปดาห์ของสาขาตระกูลเจียนทุกคนก็ตอบกลับโพสต์เพื่อบอกว่าต้องการไปหาเจียนอีหลิง ในกลุ่มวิแชทที่ชื่อว่าสมาคมฆ่าหมาป่าทุกคนเริ่มเคลื่อนไหว เจียนหยุนน่าเป็นคนแรกที่ส่งข้อความพี่ชายรองนายให้โอกาสนี้กับฉันฉันต้องการคืนดีกับน้องสาวและการตั้งแคมป์เป็นโอกาสที่ดีฉันไม่ต้องการที่จะพลาด แต่เจียนหยุนเฉิงใช้เหตุผลที่ดีที่จะโต้แย้งเจียนหยุนน่านายมีประสบการณ์ทางสังคมน้อยเกินไปที่จะช่วยและอาจเป็นน้องสาวที่จะต้องมาดูแลนาย เจียนหยูหมินรีบพูดฉันจะไปฉันมีประสบการณ์ในการตั้งแคมป์กับน้องสาว ทันทีที่เจียนหยูหมินส่งข้อความออกไปก็มีคนคัดค้านมากมาย เจียนหยุนเฉิงเสี่ยวน่าวก็เหมือนกัน เจียนชูชิงอยู่หมินช่างมันเถอะครั้งสุดท้ายที่เขาร่วมรายการกับเสี่ยวหลิงการแสดงของเขาแย่มากเลยต้องให้เสี่ยวหลิงดูแลเขา เจียนหยุนน่าวและพี่อยู่หมินยังมีลูกด้วยควรพาลูกๆอยู่บ้านดีกว่า เจียนหมู่เจียพี่ชายใหญ่นายดูแลพี่สะใภ้ให้ดีปล่อยให้เป็นหน้าที่คนโสดส่วนเสี่ยวหลิงก็มอบมาให้ฉันเถอะ เจียนอี้เหิงแคมปิ้งบาร์บีคิวเสี่ยวหลิงท่าอาหารไหม เวิร์นนวลเสี่ยวโม่แม่ไม่มีอะไรจะขอกิจกรรมนี้ลูกให้แม่ไปแม่จะดูแลเสี่ยวหลิงเอง เวิร์นนวลพูดคนทั่วไปไม่กล้าโต้แย้ง เจียนหยุนโม่แม่การตั้งแคมป์เป็นกิจกรรมของคนหนุ่มสาวมักจะนำคู่และพี่น้องอายุใกล้เคียงกันไปน้อยคนจะพาพ่อแม่มาด้วย เวิร์นนวลรู้สึกเสียใจเล็กน้อยถ้างั้นให้โอกาสพวกลูกละกัน เวิร์นนวลไม่อยากให้ใครมองลูกสาวเธอด้วยสายตาแปลกๆสนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้